คุณผู้ชมค่ะพูดถึงข่าวคราวเรื่องของการที่มีวัสดุก่อสร้างหรือว่าสิ่งแปลกปลอมต่างๆหล่นจากข้างบนเนี่ยลงมาโดนรถท้องถนนเนี่ยเยอะแยะให้เราได้ติดตามกันแต่ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับพิธีกรแล้วก็ดีเจฝีปากกล้าอย่างดีเจเอกกี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะดีเจเอกกี้เนี่ยเจอกับตัวเองเลยก็เลยมีการโพสต์คลิปนะคะถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
อา เออ เยอะนะ อ้าว
อุโมงค์ที่ทำกัน2 ปีนี่แหละแล้วก็เหลือ2เลนที่เราก็ต้องทุกทนสาหัสอยู่ รถติดทุกวันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะนี่กระเด็นมาอ่ะ นี่นะฮะเกือบครึ่งคัน คือถามจริงเหอะว่าประชาชนของเราเนี่ยต้องทำใจใช่ป่ะ คือต้องทำใจว่าซวยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะหรือว่าทางคุณเนี่ย ป้องกันอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยขนาดเราซ่อมบ้านน่ะยังต้องขึงผ้ากันข้างบ้านเลอะเลยอ่ะ อันนี้คุณทำระดับประเทศอ่ะ บอกในอยดีว่าคือต้องรับสภาพใช่ป่ะ อยากรู้จริงๆจะได้ทำใจไงเวลาเกิดขึ้นครั้งที่2อ่ะ
โอ้โหคุณ
<gasps> โอ๊ย
รถใครใครก็รักเนาะน้ำพักน้ำแรงทำงานมาเหน็ดเหนื่อยกว่าจะได้รถหรูมาคันหนึ่งแบบนี้นะคะโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่
ใช่ อ้อ
26 มิถุนายนที่ผ่านมาขณะที่ดีเจเอกกี้เนี่ยกำลังขับรถผ่านถนนแถวๆทางแยกพัฒนาการที่กำลังมีการก่อสร้างขุดเจาะอุโมงค์นะคะซึ่งเส้นทางก็จะถูกบีบให้แคบคือเหลือ2เลน
ค่ะ อา
เท่านั้นยังไม่พอก็ยังมีเศษดินผสมปูนแบบนี้กระเด็นลงมาจากที่สูงมาโดนรถมินิคูเปอร์คันนี้ค่ะคุณโอ้โห
อ้าว โอ้โฮเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินดิฉันเห็นแล้วก็เจ็บแทน
ตายละ ใช่แล้วแบบกระจายประปรายไปทั่วรถครึ่งคันด้านขวาค่ะ
อ้อ
ดีเจเอกกี้เขาก็เลยมีการโพสต์แล้วก็ตัดพ้อว่าต้องทำยังไงต้องทำใจรับสภาพกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ใช่ไหม
โอ๊ย
ซึ่งภายหลังนะคะดีเจเอกกี้ก็มีการโพสต์อีกหนึ่งคลิปวิดีโอพร้อมกับบรรยายว่าทางทีมงานเนี่ยได้ส่งช่างมาล้างรถให้ถึงบ้านเลยค่ะแต่ร่องรอยของคราบดินผสมปูนมันก็ยังมีอยู่นะก่อนจะทิ้งท้ายเลยว่าจริงๆแล้วเรื่องความเสียหายของรถยนต์ก็ส่วนหนึ่งแต่อยากให้มีมาตรการเรื่องของความปลอดภัยที่มัน safety กว่านี้
ใช่
ลองคิดซะว่าสิ่งแปลกปลอมที่หล่นลงมาจากที่สูงเนี่ยไม่ใช่ปูนจะเป็นยังไงอ่ะคุณ
โอ้อันตรายถึงชีวิตนะ
ถ้ามันเป็นแบบ แท่งหินหรือว่าอะไรที่มันหนักๆอ่ะนะไม่อยากจะคิดเลยและล่าสุดนะคะเมื่อช่วงสายของวันนี้ดีเจเอกกี้ก็ชี้แจงผ่าน
เออ เออ
Instagram ส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งว่าก็ได้รับคำขอโทษแล้วก็ความรับผิดชอบจากบริษัทผู้รับเหมาทำอุโมงค์ดังกล่าวเรียบร้อยแล้วส่วนตัวเนี่ยไม่ได้อยากจะเอาผิดอะไรเพียงแค่อยากให้ใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์ที่มันมีสิ่งแปลกปลอมมีวัสดุก่อสร้างหล่นลงมาจากสะพานหล่นลงมาจากจุดที่มันก่อสร้างแบบนี้มันมีข่าวให้เราได้ฟังกันบ่อยมาก
เออ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะเอางี้ไม่เจอกับตัวไม่รู้แล้วเนี่ยปูนอ่ะคุณผู้ชม ล้างยังไงปูนมันก็ยังติดสีรถอยู่เห็นใจมาก
ใช่แล้วคนที่เขาแบบซื้อรถมาด้วยน้ำพักน้ำแรงแต่ละบาทแต่ละทุกสตางค์เนี่ยพอมาเห็นรถแบบนี้มันช้ำใจนะคือจะล้างยังไงมันก็ล้างไม่ออก
อืม ค่ะ เออ ใช
อย่างคุณบอล่เชิญยิ้มเองก็เคยโดนอันนั้นอะรถบรรทุกคานเหล็กเกี่ยวรถ
ค่ะ เออ
คือถ้ามีคนอยู่ในนั้นคือต้องมีคนได้รับบาดเจ็บ
ใช่นะเรื่องนี้เนี่ยก็อยากให้มันมีมาตรการที่มันปลอดภัยแล้วก็รัดกุมกว่านี้นะคะ
นะก็ถือว่าเป็นเคราะห์ดีของคุณเอกนะที่ไม่เจออะไรหนักๆเข้าไป
ใช่ ถูกต้อง